กำลังจีหอย
อืม จี่หอยครับ นี่เราก็เอิ้นจี่หอย ก็คือเอาหอยลงไป
เอาไหมกินไหมลูก
ไปว่างอยู่ทานอยู่ขี้เถ้าจั่งซี้ล่ะ
อืม อืม
เราขึ้นมากิน ต้องกินตอนไปแคมป์ที่มันเอาไปจี่อยู่เรือนอยู่เตาเรือนที่จี่อยู่เรือนบ่ได้บรรยากาศบ่แซ่บเด้ ต้องเฮ็ดแบบนี้นี่ มีหนองน้ำแบบนี้ อืม มีผู้หาปลา มีลูก มีหลาน อืม เนี่ยครับ ต้องเอามาจี่ เนี่ย จี่แบบนี้เด้อคันบ่จี่แบบนี้บ่แซ่บเด้อเสียเพิ่นโลด
เนี่ยมันได้กำลัง
กินซื่อๆก็แซ่บ
เนี่ยจี้หอยเนี่ย
เนี่ยเห็นบ่นี่กำลังฟดบับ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 นี่เห็นบ่นี่ล่ะก็เอิ้นจี่หอยครับ
ไก่โทรศัพท์แต่ โทรศัพท์ไก่ไฟ
ผู้ลางคนคำว่าจี่หอยจี่หอยบ่รู้ดิ
สีมาต้ม
จี่หอยก็หมายถึงว่าเอาหอยมาเผานี่ล่ะ
นี่ว่าสีมาต้มมือซื้อมันก็บ่แซ่บอีกสูจีมสิบ่ได้
นี่ลักษณะแบบนี้อืม ต้มก็บ่แซ่บ จี่ได้ความหอมนะ
ว่าในไฟเลิศแต่ผู้ใดบ่เคยกินจี้หอย
อืม ผู้ใด
ลองเบิ่ง
ไม่ได้ยินแต่เขาว่าจี่หอยจี่หอย โอ้ยภาษาภาษาบ่แม่นเด้อ ลองเบิ่งเด้อลองจี่เรากินแบบนี้แล้วจิ้มน้ำพริกเด้อเนี่ย
จี้ปลามัน
จิ้มน้ำพริกแบบนี้เหมือนน้องหมิวนี่นะรับรอง อืมติดติดใจบรรรุ่นนี่ ไปหาปลาน้ำเขานี่มีหอยบ่เสียมาจีมาจี รับรองเสียเลย